ตามล่า Mac allister งบ300ทอง
คลิกเข้าไปดูในแพ็คก่อน ตัวไหนตัวไหนคลิกเข้าไป
ตัวแรกอยู่แล้ว
นี่
จ่าฝูงก็ต้องตัวแรก3ครั้งอยู่ก็กดแล้วนะ
หลอกหลอก
ได้แค่3ครั้งเหรอ
ใช่มันแพ็คนี้เปิดได้แค่3ครั้งหลัง
ครั้งแรก สลา ถ้าไม่ได้
นะ
Mac allister ก็สลาฮานุกูลอ่ะ
ฮะใครนะ
สลาฮานุกูลอ่ะนี่ Mac allister มาคนแรกเลย
อ๋อ อ๋อ
แล้วมึงดูสีแดงนะอยู่ข้างในอ่ะ
เฮ้ย
นี่ไงแดงมาเลย
แดงจริง โอ้ย
แมคโดนัลล์เป็นไง อยากได้ Mac allister ได้แมคโดนัลล์เป็นไงเล่า โอ้โหอร่อยเลยเป็นไฟโอ้โห
คู่หูกัน
คู่ Mac allister แมคโดนัลล์เป็นไงเล่าเดี๋ยวคลิปจะจบไว้
หาเลย มีทรงมีสูตรไหม
ไม่มี
ไม่อ่านคอมเมนต์หรอเขาบอกว่าพี่เท่ต้องมีสูตรนะ 444 อะไร
ผมจะทำลายล้างสูตร
อ่าฮะ
คนจะได้ก็คือได้
นี่
ไม่ได้คือไม่ได้จะเติมหมดไปพันก็ไม่ได้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไปนี่
ลัน
มึงดูเลยสีแดงข้างในเสื้อสีแดง
อ่าฮะ ลั่นลั่น
เจอกัน
ลั่นลั่นไป
Mac allister
เฮ้ย
นี่ไง สีแดง
แดงจริงแต่ว่าคนละเมืองใครเอาแบบ
นี่ไง ใครฮะแวด ไม่ชอบหน้าเลย
โอ้โหแต่ว่าตัวนี้เก่งตัวนี้เก่ง
เก่งสุดปะ
ถือว่าโอเคมีบูทเขียวตันร้อย
วุฒเขียวนะ
ตอนนี้ตัน
คายฮาแวสครั้งสุดท้าย Mac allister เจอกัน
ลั่นไป ลั่นให้เด็กมันดู
นี่ไงผู้สีดู
เฮ้ย ผมว่ามาว่ะรอบเนี้ย
ข้างในสีแดงเจอกัน
จริง
นี่ไง
เสื้อขาวมาแต่ไกลเลย โอ้โหมาแล้วผิด
เวลาโควิดเว้ย ตามหากันให้ควัก
แล้วแม่งก็เลยเจอ
แม่งไงทำไมวะ
เนี่ยแพ็คหายแล้วเห็นปะเห็นปะมันเปิดไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แม็กลิเตอร์ก็ชาฮาลาลูกูไง
แต่มันไม่ได้เลยเอาแต่กองหน้ามากองกันไว้สองสามตัวทีมพี่แม่งมีแต่กองหน้า
แม่งเอ้ย